โรงเรียนวัดสัทธาภิรมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ สาม ตำบลม่วงหมู่ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม พัฒนากิจกรรมผู้เรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ลูกศรัทธา รักษามารยาท คำขวัญของโรงเรียน มารยาทดี เล่นดนตรีเป็น เน้นทักษะ ไม่ละการเรียน ปรัชญาของโรงเรียน ทันโต เสฏโฐ มานุเสสุ ผู้ฝึกตนดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐสุด ภายใต้การบริหารงานของ นายสุธีเครือวัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดสัทธาภิรมย์ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายสี่มีห้าต้อง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามคู่มือการดำเนินงานในระดับสถานศึกษาจำนวน สาม ด้านคือ ด้านผู้บริหาร ด้านครู และด้านนักเรียน โดยมีการดำเนินงานตามแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ตลอดจนใช้เป็นแนวทางในการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล การดำเนินงานตามกิจกรรมและโครงการต่างๆของโรงเรียนวัดสัทธาภิรมย์ค่ะ โรงเรียนจึงได้ประสานความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายประกอบด้วยคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำท้องถิ่น และผู้ปกครองนักเรียน ในการร่วมดำเนินการพัฒนาคุณภาพภายในโรงเรียนตามวิสัยทัศน์ และการพัฒนาโรงเรียนร่วมกันดังนี้ค่ะ มุ่งเน้นคุณภาพการศึกษา พัฒนาทักษะชีวิต ประสานมิตรชุมชน นำผลผลิตที่ดีสู่สังคม ไม่นิยมอบายมุข กระบวนการลูกเสือร่วมทำ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย สี่มีห้าต้อง ของโรงเรียนวัดสัทธาภิรมย์ สถานศึกษามีคุณภาพ โรงเรียนมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางด้านกายภาพให้มีความสวยงาม ร่มรื่น ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความต้องการ และการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายค่ะ มีการบริหารจัดการและดำเนินการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรบุคคลที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีคุณภาพทั้งผู้บริหาร ครู และนักเรียนเพื่อให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และผู้ปกครอง ตามบริบทสภาพแวดล้อมของโรงเรียน อย่างมีคุณภาพจนประสบความสำเร็จค่ะ มีการบริหารงาน สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานทั่วไป เพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยนำแผนไปปฏิบัติ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และปรับปรุง พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ครูมีคุณภาพ โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณวุฒิทางด้านการศึกษาและวัยวุฒิที่มีความพร้อมความสามารถในทักษะวิชาชีพของความเป็นครูมืออาชีพ มีเทคนิควิธีการสอนที่ดี เน้นทักษะการคิดและการปฏิบัติจริง มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยและความสามารถของผู้เรียนค่ะ นักเรียนมีคุณภาพ โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาด้านคุณภาพผู้เรียนจำนวนสองด้าน ได้แก่ ด้านที่หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ รวมทั้งการมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความสามารถในการวิเคราะห์ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร การมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน เจตคติที่ดีต่องานอาชีพค่ะ สำหรับด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด และมีสุขภาวะทางด้านร่างกายและสังคม มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่น และมีความเป็นไทย การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลายได้อย่างมีความสุขค่ะ กิจกรรม ห้า ต้อง หนึ่ง ต้องมีการวางแผน ใช้กระบวนการขับเคลื่อนที่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกัน ทั้งการวางแผนที่ดี การมีเป้าหมาย การมีระบบ การมีส่วนร่วม และการประเมินผล เพื่อให้เกิดภาพของความสำเร็จค่ะ สอง ต้องมีเป้าหมาย เป้าประสงค์ที่ชัดเจน โรงเรียนได้ดำเนินการตั้งเป้าหมาย เป้าประสงค์ตามที่ต้องการ เพื่อสามารถบรรลุได้ด้วยกระบวนการจัดการ เพื่อไปสู่ความสำเร็จ ในการดำเนินงานโครงการ ตามแผนปฏิบัติการ และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมาย ทั้งในเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณได้ค่ะ สาม ต้องมีระบบ โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการที่ได้ดำเนินการวางแผนและดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ตามกระบวนการต่างๆ เพื่อการขับเคลื่อนนโยบายอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ โดยมีบุคลากร เครื่องมือ วัสดุ วิธีการ การจัดการ กระบวนการทำงานที่ไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ให้สำเร็จค่ะ สี่ ต้องมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบศรัทธาโมเดล เป็นนวัตกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับการเรียน โดยใช้กระบวนการทางลูกเสือเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยกระตุ้นให้ผู้เรียนยึดมั่นตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่ะ ห้า ต้องมีการประเมินผล โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการคุณภาพอย่างเป็นระบบ วางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยนำแผนไปปฏิบัติ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และปรับปรุง เพื่อพัฒนางานอย่างต่อเนื่องค่ะ ผลงานของโรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์ ตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกระทรวงแรงงาน องค์กรที่มีการดำเนินงานดีมาก ด้านการป้องกันควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกระทรวงสาธารณสุข รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนปลอดขยะระดับดีเยี่ยม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์ค่ะ โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบสาม หมู่ สาม ตำบลม่วงหมู่ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารจัดการของนายสุธีเครือวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์ โดยใช้วิถีลูกเสือมาใช้ในการพัฒนานักเรียนไปสู่สังคมสันติสุขอย่างยั่งยืน ถือเป็นกิจกรรมหลักในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ความสามารถ มีระเบียบวินัย และอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์ได้ดำเนินงานกิจกรรมลูกเสือภายในโรงเรียนโดยการปฏิบัติกิจกรรมและดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา นายสุธีเครือวัน ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน สำเร็จการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับขั้นความรู้ชั้นสูง ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และลูกเสือวิสามัญ และได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยให้การฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือ เอ แอล ที มีการฝึกอบรมเพิ่มเติมวิชาทักษะทางลูกเสือ อาทิเช่น การอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือวิชาการอยู่ค่ายพักแรม การอบรมหลักสูตรผู้บังคับบัญชาลูกเสือต้านภัยยาเสพติด การอบรมหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาด การอบรมตามโครงการลูกเสือวัฒนธรรม การเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือในสถานศึกษาและหน่วยงานอื่น มีการอำนวยความสะดวกเป็นที่ปรึกษาแนะนำ และร่วมเป็นคณะทำงานของสำนักงานลูกเสือจังหวัดสิงห์บุรี ในการจัดกิจกรรมเดินทางไกลและพักแรมคืนลูกเสือเนตรนารี การจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ และการจัดงานวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า การบริหารจัดการและอำนวยความสะดวกในสถานศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาเป็นสถานที่แข่งขันกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นวิทยากรฝึกอบรมลูกเสือประเภทต่างๆ ทั้งขั้นความรู้เบื้องต้นและขั้นความรู้ชั้นสูง และร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ รวมถึงเรื่องลูกเสือกับเรื่องหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและมัธยมศึกษา การศึกษาตามอัธยาศัย เรือนจำจังหวัดสิงห์บุรี และตามโรงเรียนต่างๆ ที่ขอความอนุเคราะห์มา ความภาคภูมิใจ รับพระราชทานเหรียญราชอิสริยาภรณ์ลูกเสือสดุดีชั้นที่สอง รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประเภทผู้บริหาร รับรางวัลผู้มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการประเภทผู้บริหาร และได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ด้านการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ด้านลูกเสือในแผนยุทธศาสตร์ โดยส่งเสริม สนับสนุน การบริหารงาน และการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ และได้นำหลักการวิธีการลูกเสือมากำหนดนโยบาย แผนงาน โครงการ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษา และมีการนิเทศติดตามกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาลูกเสือ โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์มีการจัดทำห้องลูกเสือเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการประชุมในหมู่ จัดทำสถานที่สำหรับเปิดประชุมกอง พิธีทบทวนคำปฏิญาณและเดินสวนสนาม มีการจัดทำฐานผจญภัยเพื่อการเรียนรู้ทักษะเอาตัวรอดและใช้ชีวิตกลางแจ้ง มีวัสดุอุปกรณ์สื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนลูกเสือ มีสภาพแวดล้อมและบริเวณที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมลูกเสือ และยังเป็นสถานที่จัดกิจกรรมการเดินทางไกล อยู่ค่ายพักแรมของนักเรียน และอบรมผู้กำกับลูกเสือทุกประเภท โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์จัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนมากมาย เช่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมลูกเสือทำดีเพื่อพ่อหลวง กิจกรรมงานชุมนุมลูกเสือสำรองแห่งชาติ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมฝึกอาชีพร่วมกับกศน กิจกรรมออกกำลังกายร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลม่วงหมู่ และกลุ่มอสม ตำบลม่วงหมู่ กิจกรรมโครงการจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมลูกเสือรักโลกปลูกต้นไม้ และการจัดค่ายอบรมผู้กำกับลูกเสือระดับขั้นความรู้เบื้องต้นและขั้นความรู้ชั้นสูง โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์มีการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือและลูกเสือเนตรนารีดังนี้ การส่งขอเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ให้กับลูกเสือเนตรนารี การส่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการฝึกอบรมในวุฒิที่สูงขึ้น การพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการลูกเสืออย่างเต็มรูปแบบ มีการจัดตั้งกองลูกเสือจิตอาสา และการพัฒนากิจการลูกเสือและมีทีมงานลูกเสือที่เข้มแข็ง สร้างและพัฒนาเครือข่ายทั้งในระดับบุคคล โรงเรียน กลุ่มบุคคล และสโมสรลูกเสือจังหวัด สอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์มีโครงสร้างการบริหารกองลูกเสือ โดยมีนายสุธีเครือวัน เป็นผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์ กองลูกเสือสำรอง ผู้กำกับลูกเสือสำรอง นางสาวภูริชยานพรัตน์ กองลูกเสือสามัญ ผู้กำกับลูกเสือสามัญ นางสาวสุคน ในวิรัตน์ โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้กำกับลูกเสือและรองผู้กำกับลูกเสือใช้เป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของลูกเสือ โดยใช้แผนการเรียนรู้ตามประเภทของลูกเสือแต่ละระดับชั้น การนำหลักการและวิธีการลูกเสือไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระได้นำหลักการกระบวนการของลูกเสือไปใช้ในการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในวิชาของตนเอง ซึ่งกิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเองอย่างครบวงจร ตั้งแต่การศึกษา การวิเคราะห์ การวางแผน การปฏิบัติตามแผน การประเมิน ปรับปรุงการทำงาน โดยเน้นกระบวนการกลุ่ม และเน้นให้ลูกเสือมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์อันได้แก่ การมีระเบียบวินัย มีความรัก ความสามัคคี และมีการเสียสละ มีการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ทั้งสังคม ชุมชน วัด และประเทศชาติ เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ตามระบอบประชาธิปไตย โดยในการจัดการเรียนรู้ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้ส่งเสริมให้ใช้ระบบหมู่ลูกเสือ การจัดกิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง โดยเน้นกระบวนการกลุ่ม และเน้นให้ลูกเสือมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ อันได้แก่ การมีระเบียบวินัย มีความรัก ความสามัคคี การเสียสละ การบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม สังคม และประเทศชาติ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการใช้หลักการ กระบวนการ และมีวิธีการลูกเสือมาใช้ในกิจกรรมของโรงเรียน ดังนี้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูดำเนินการโดยยึดหลักศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มีความจงรักภักดีต่อศาสนาที่ตนนับถือ มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และประเทศชาติ ด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนสันติสุขและสันติภาพ มีความเข้าใจที่ดีซึ่งกันและกัน มีความร่วมมือซึ่งกันและกัน ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นถึงระดับชาติเข้าร่วมพัฒนาสังคม
เข้า
ยอมรับและให้ความเคารพในเกียรติและศักดิ์ศรีของผู้อื่น และเพื่อนมนุษย์ทุกคน รวมทั้งธรรมชาติและสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกความรับผิดชอบต่อการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง
มี
ยึดมั่นในคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ สาม ด้านการจัดการเรียนรู้และคุณลักษณะของผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการทางลูกเสือ มีการนำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือมาใช้ในการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณธรรมจริยธรรมดังนี้ให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ตามกระบวนการของลูกเสือ
ส่งเสริมให้
ตามคำปฏิญาณและกฎของให้ผู้เรียนมีการเข้าร่วมในกิจกรรมการแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ
เสริมลูกเสือ
เนื่องในวันสำคัญของชาติ อาทิ การร่วมขบวนสวนสนาม วันสำคัญทางลูกเสือ วันแม่แห่งชาติ วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชินี ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเข้าร่วมในกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในวันสำคัญ กิจกรรมเวียนเทียน เนื่องในวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเข้าร่วมในกิจกรรมหน้าเสาธง เป็นการเสริมสร้างระเบียบวินัย ความเรียบร้อย และความรับผิดชอบในการอยู่ร่วมกันในโรงเรียน เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง เคารพธงชาติ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมร้องเพลงสดุดีจอมราชา กิจกรรมร้องเพลงศึกบางระจัน กิจกรรมกล่าวคำปฏิญาณ กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่ไหว้น้อง กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ ภาษาอังกฤษวันละคำ ท่องสุขคูณ และออกกำลังกาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนร่วมกันทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ ตามหมู่บริการของตนเอง และช่วยเหลือเขตบริการของหมู่อื่น ในตอนเช้าก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมเพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ แสดงถึงความรักในสถานที่ที่อยู่อาศัยที่เรียน รู้จักทำหน้าที่ของตน มีความรับผิดชอบ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในการพัฒนาทำความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียน วัด และชุมชน แสดงถึงความเสียสละ มีจิตอาสา รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการฝากเงินออมทรัพย์ ซึ่งแสดงถึงการเป็นผู้มัธยัสถ์ รู้จักเก็บออม ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมการอบรม เข้าค่ายลูกเสือจากโรงเรียนและหน่วยงานภายนอก แสดงถึงการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ การอยู่ร่วมกัน การมีมนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่น และการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมอื่น อย่างมีความรู้และสนุกสนาน แสดงถึงความตั้งใจในการเรียน และความเพลิดเพลินสนุกสนานกับผู้อื่น โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์ใช้ระบบหมู่ลูกเสือในการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ดังนี้ ส่งเสริมและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการกลุ่ม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ จัดกิจกรรมการเรียนแบบสนุกสนาน ท้าทาย เกม และการทดลอง เน้นให้นักเรียนคิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น มีความซื่อสัตย์ มีความอดทน มีระเบียบวินัย และมีความมั่นใจในตนเอง โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์มีการแต่งกายของนักเรียนถูกต้องตามระเบียบ มีการเดินแถวเป็นระบบ มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่หลอกลวงตนเองและผู้อื่น มีความรับผิดชอบ ความตั้งใจที่จะทำงานและติดตามผลงานที่ได้กระทำ เคารพในสิทธิของผู้อื่น มีระเบียบและปฏิบัติตามกฎของสังคม มีความเป็นผู้นำ มีความตรงต่อเวลา รู้จักกาลเทศะ มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความอดทน และมีความขยันหมั่นเพียร รู้จักเสียสละ รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ สี่ ด้านการจัดกิจกรรมลูกเสือ การตั้งกลุ่มหรือกองลูกเสือ ผู้บริหารเขียนคำร้องขอจัดตั้งกลุ่มลูกเสือหรือกองลูกเสือ แล้วนำส่งสำนักงานลูกเสือจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อแต่งตั้งกองลูกเสือสืบไป การบริหารงานลูกเสือในสถานศึกษา หนึ่ง ดำเนินการแต่งตั้งกองลูกเสือสำรองและลูกเสือสามัญ การแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือเขียนใบสมัครเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ผู้ตรวจการลูกเสือ และเจ้าหน้าที่ลูกเสือ แล้วนำส่งสำนักงานลูกเสือจังหวัดสิงห์บุรี สอง ดำเนินการแต่งตั้งตำแหน่งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ โดยการแต่งตั้งจากสำนักงานลูกเสือจังหวัดสิงห์บุรี สาม ดำเนินการแต่งตั้งเลือกนายหมู่และรองนายหมู่ สี่ ดำเนินการสอนลูกเสือตามหลักสูตรลูกเสือสำรองและลูกเสือสามัญ ห้า จัดทำสมุดบันทึกการประชุมผู้บังคับบัญชาลูกเสือและสมุดบันทึกการประชุมนายหมู่ลูกเสือ การเลื่อนขั้นของลูกเสือโรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์จากลูกเสือสำรองสู่ลูกเสือสามัญและเนตรนารีสามัญสามารถเลื่อนขั้นลูกเสือได้เมื่อเด็กมีอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ปี หก การจัดหน่วยลูกเสือต่างๆ เช่น หน่วยลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์ได้เล็งเห็นความสำคัญของการลูกเสือที่เป็นกิจกรรมที่มุ่งส่งเสริมและฝึกฝนให้เยาวชนได้รับการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม ตลอดจนการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ส่งผลให้เยาวชนเติบโตเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบ ช่วยสร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าและเกิดความสงบสุข
โรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์มีนวัตกรรมในการดำเนินงานด้านกิจกรรมลูกเสือ โดยใช้กระบวนการทางลูกเสือ รูปแบบศรัทธาโมเดล ในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เพื่อเสริมสร้างทักษะการคิดวิเคราะห์ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของลูกเสือเนตรนารี โดยการใช้ระบบหมู่ของลูกเสือเข้ามาจัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน อาทิเช่น กิจกรรมทำความสะอาดเขตบริเวณที่รับผิดชอบ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมมอบธงสัญลักษณ์แห่งความดี กิจกรรมรับประทานอาหารกลางวัน กิจกรรม บี บี แอล ก่อนเข้าเรียนช่วงบ่าย และกิจกรรมเดินแถวก่อนกลับบ้านค่ะ ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดศรัทธาภิรมย์ขอขอบคุณค่ะ